ครับ แนะนำนะครับอาหารตัวนี้คือไก่ห่อฟองเต้าหู้นะครับไก่ห่อฟองเต้าหู้ข้างในจะเป็นเนื้อไก่นะครับบางคนดูผิวเผินคิดว่าจะเป็นหอยจ้อเป็นอะไรนะครับไม่ใช่นะครับอันนี้ไก่ห่อฟองเต้าหู้นะครับตัวที่สองนะครับ จะเป็นเต้าหู้ป๊อกนะครับเราคว้านเอาเนื้อเต้าหู้ออกแล้วมาผสมกับเนื้อแล้วก็ยัดไส้กลับเข้าไปปรุงรสนึ่งและนำมาทอดนะครับอร่อยครับกินกับน้ำจิ้มนะครับ ตัวนี้จะเป็นแกงเนื้อนะครับแกงเนื้อใบขมิ้นนะครับเป็นสูตรเฉพาะที่หาทานที่อื่นไม่ได้รับประกันความอร่อยครับผมตัวถัดไปนะครับอันนี้จะกินกับข้าวก็อร่อยมากครับตัวถัดไปนะครับตัวนี้จะเป็นแกงแพะอร่อยหรอไปแล้วนะครับจะเป็นแกงลักษณะ อินเดียนะครับและเราผสมผสานกับความเป็นไทยให้ลงตัวนะครับเป็นแกงแพะครับผม ถัดมาครับจะเป็นอันนี้คือหมั่นโถนะครับหมั่นโถคือซาลาเปาไม่มีไส้แต่ทานอะไรครับทานกับขาไก่ตุ๋นครับตุ๋นขาไก่โดยทั่วไปเขาจะกินหมั่นโถกับขาหมู คุณต้องมีห้าร้อยแต่ถ้าคุณกินขาไก่คุณมีสี่สิบบาทคุณก็กินได้ครับผม โอเคครับ อันนี้จะเป็นโรตีแกงแพะนะครับคือโรตีนะครับทานกับแกง
โต๊ะไหนโต๊ะไหน
แกงนี้เลยครับ
อ๋อโต๊ะผมเหรอ
อ่าครับผมอ่าอันนี้จะเป็นข้าวมันมาเลครับผม
อ๋อ นาซิ
เลมะ
นาซิเลอมะนะครับ
ครับผมนาซิเลมะนะครับ เออไปเลยไปเลย ไปเลย ครับผม อันนี้คือไก่ทอดเป็นอาหารพื้นบ้านนะครับจะหมักข้ามคืนนะฮะ จะมีเป็นสมุนไพรไทยนะครับหมักข้ามคืนเพื่อให้รสชาติของสมุนไพรแทรกซึมเข้าไปในเนื้อนะครับและโมเลกุลเนื้อไก่มันจะเปลี่ยนไก่มันจะนุ่มขึ้นนะครับ
ประยุทธ์นะฮะอดีตผอไทย พี บี เอส ภาคใต้นะครับวันนี้มาชิมที่ร้านเรินคุณพ่อเชฟแนะนำตัวหน่อยครับว่า เชฟ
เอาน้ำแข็งเปล่ามัน
ชื่ออะไร
ครับผม
เป็นใคร มาจากไหนและมาทำไมมาเปิดร้านอาหารที่นี่ครับ
คือผมนะครับดั้งเดิมคือคนที่นี่นะผมชื่อพิสูจน์บุญคงนะครับแต่โดยทั่วไปเขาจะเรียกว่าลุงเจมหรือว่าเชฟเจม
ว้าว
นะครับเพราะว่าคือจริงๆแล้วดั้งเดิมคือเป็นคนตรงนี้นะครับแต่ทีนี้ว่า ด้วยการงานและอาชีพต้องดิ้นรนเข้าไปอยู่ในเมือง
ครับครับผม
ใช่ไหมครับ ทีนี้ว่าถึงระยะจุดหนึ่งที่เราทำอาหารอยู่ในเมืองสักพักหนึ่ง
ครับ
เมื่อเรากลับบ้านมา
ครับ
ใช่ไหมครับเราก็อยาก ทำอะไรให้คนรอบข้างคนใกล้ชิดได้รับประทานของอร่อย
ครับผม
เราเลยมีแนวคิดที่จะเปิดเป็นร้านอาหารทำอาหารร้านนี้ขึ้นมาที่ว่าเรินพ่อเฒ่าครับ
เรินพ่อเฒ่า
หมายถึงเป็นภาษาไทยคือเรือนคุณตานะครับทีนี้แนวอาหารที่ผมทำขึ้นมานะครับแนว
ครับ
แนวอาหารที่ผมทำขึ้นมา คือง่ายๆครับบางทีผมผสมผสานระหว่างอาหารไทยกับมาเล
ครับ
ถ้าอาหารมาเลล้วนๆมันจะไม่ค่อยมีเนื้อหมูเพราะเป็นฮาลาลใช่ไหมฮะแต่ผมเอาน้ำอาหารมาเลมาเพื่อให้คนไทยพุทธได้ทานผมเลยผสมผสานความเป็นไทยเข้าไปคือมีเนื้อหมูมีอะไรก็แล้วแต่
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
นะครับพยายามไม่ว่าจะเป็นแกงนะครับหรือว่าจะเป็นพวกของทอดหรือจะเป็นโรตี
ครับ ครับ ครับ
ผมก็รับเอาแบบดั้งเดิมมาแล้วปรับรสชาติให้เหมาะกับปากคนไทยกับลิ้นคนไทยครับผม
ครับ ครับ แล้วได้ข่าวว่าเชฟเจมส์เนี่ยไปอยู่มาเล เป็นกุ๊กอยู่ในสุลต่านจริงไหมครับ
คือตรงนั้นไม่ไม่เชิงนั้นแต่ผมทำอ่ะผมจะทำมีเขา มาออเดอร์ให้ไปถวายสุลต่านบ่อยครั้งมาก
อ
ครับแล้วก็มีอยู่สองสามหลายครั้งครับไม่ไม่จำไม่แน่ใจแต่หลายครั้งมากอาจจะมีพระราชินีเสด็จมาถึงร้านนะครับมาให้ผมทำถวายนะครับพระราชินีมาเลเซียคือ
ืม
พระองค์ที่เคยมา งานร่วมงานครองราชย์ในหลวงรัชกาลที่เก้าครบหกสิบปี
ใช่ที่ว่า
ตงกูฟอเซียครับผม
ที่ว่าถ่ายรูปอยู่
อ่าใช่ใช่ครับผม
ทั่วทุกประเทศในโลกเลยอืม
ครับผมครับครับแล้วก็จะมี มกุฎราชกุมารและจะมีเจ้านายหลายๆพระองค์ในในมาเลเซียเพราะมาเลเซียมีหลายราชวงศ์
ครับ ครับครับ
จะมาเสวยที่ร้านเป็นประจำแต่ก่อน
ครับ ครับ
พอเรากลับมาอยู่บ้าน เราก็อยากว่า ทำให้คนในหมู่บ้านได้รับทานคนใกล้เคียงก็เลยคิดที่จะเปิดร้านนี้ขึ้นมาอย่างน้อยนะครับคือ
อืม
อาหารบางอย่างเขาขายกันแพงมาก
ครับ
แต่ผมขายถูกเหมือนแกงแพะโรตีแกงแพะถ้าคุณไปทานข้างนอกร้อยยี่สิบ แต่ผมขายแค่แปดสิบบาท
อืมอันนี้
ใช่ไหมฮะ
เราแกงแพะนี่เราเราพิเศษอย่างไรฮะ
พิเศษตัวนี้แกงแพะนะฮะ
คือ เราเป็นคนพุทธแต่แกงแพะเนี่ยจะสู้มาเลยได้ฮะ
ได้ อ่านะครับคือแกงแพะตัวนี้ครับผมรับเนมาจากมาเลอินเดียเลยครับ
ครับ
เพราะว่าคือด้วยความที่ว่าถึงผมจะอยู่มาเลเป็นสิบปีทำแต่อาหารไทย
ครับ ครับ
แต่ผมไปชิมแล้วคนชิมคนทำอาหารเนี่ยชิมปั๊บจะรู้ว่ามีอะไรบ้าง
ครับอืม
ชิมปั๊บจะรู้ว่ามีอะไรเราเลยพยายามนำมากลับมาให้คนไทยได้ทานแต่ผสมผสานความเป็นไทยลงไปแล้วตัดความเป็นอินเดียบางอย่างออกไปเพราะบางทีกลิ่นมันแรงเกินใช่ไหมฮะ
ถูกต้อง ครับ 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 ครับ
แล้วให้เหมาะกับคนไทย
ครับ ถามถามว่าถ้าแกงแพะ แบบมีเครื่องเทศสไตล์อินเดียสไตล์มาเลเนี่ยถ้าเรานำมาแกงกับหมูนี่อร่อยไหมฮะ
สุดยอดครับ
สุดยอด
อ่ สุดยอดเดี๋ยวเจอกันครับเดี๋ยวเจอกันครับ
วันหลังต้อง เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันมีการท้าทายเกิดขึ้นเลยฮะท่านผู้ชม
เดี๋ยวเจอกันครับเจอกันแน่นอน เพราะเพราะเพราะปกติผมมีแกงอยู่เหมือนกัน
ครับ อ๋อ
เหมือนว่าเวลามีงานงานการกุศลในหมู่บ้าน
ครับ ครับ
จะมีคน request เมนูนี้
เมนูนี้
แกงกะหรี่หมู
ครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งวันนี้ที่ผมอยากจะมาทานมากก็คือเมนูแกงรันจวน
ครับผม
วันนี้เสียดายเราไม่มีไว้โอกาส
มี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 ผมลืมไปเดี๋ยวผมทำให้เลยมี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 แกงรันจวน
นี่ฮะวันนี้
มีครับมีมีมี
นี่คือแกงมาแล้วรู้ยังไม่แกงที
ผมเตรียมไว้แล้วเดี๋ยวเพียงแต่ว่าอุ่นให้ร้อนแค่นั้นอ่าครับผม
อุ่นให้ร้อนฮะ เรามาดูว่าแกงรันจวนเนี่ยวันนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวอีกสักครู่นะฮะ
เออ ครับผม
และนี่ร้านนี้เนี่ยในอนาคตเนี่ย จะต้องเป็นร้าน signature ของอำเภอสะเดาแน่นอนเลยเพราะว่าหาทานไม่ได้หาทานยากมาก
ครับ โอ้โห ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
นะ เดี๋ยว ขออนุญาตชิม นี่
โรตีแกงแพะโรตีแกงแพะครับ
นี่อะไรนะเขาเรียก แกงติแกงแพะ
เอาช้อนกลาง เออช้อนกลางอันช้อนสั้นยก
บอกแล้ว ต้องมาทานให้ได้นะนี่ก็เปิดเป็นวันนี้เป็นวันที่สองนะ เปิดเมื่อวานวันที่หนึ่งผมต้องกินอย่างนี้นะฮะ อืม อือหือ ครับ อันนี้เป็นแกงเนื้อ ใส่ใบขมิ้นนะครับซึ่ง เป็นเป็นเมนูที่แปลกนะฮะ อือหือ อร่อยครับรสชาติ หอมขมิ้นนะฮะแล้วก็ ไม่มีกลิ่นเนื้อเลยครับ แล้วก็ละมุนละไมนะฮะ เนื้อก็ไม่เหนียวมาก อร่อยมาก บทประพันธ์
อ่า
สมัยรัชกาลที่ห้าเรื่องเรื่องของแกงรันจวนเนี่ยกลิ่นหอมรันจวนก็คงจะมาจากแกงรันจวนนี้นะฮะ นะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตชิม
ครับผมเพราะแกงรันจวนเนี่ยดั้งเดิมจะเป็นแกงเนื้อฮะ ในรัชกาลที่ห้าห้องเครื่องนะครับ คือมีงานเลี้ยงตอนนี้ว่ามีเนื้อผัดพริก
อืม อืม
เหลือจากงานเลี้ยงมีน้ำพริกกะปิเหลือจากงานเลี้ยง
ครับ ครับ ครับ
แล้วนำสองอย่างนี้มารวมกันแล้วเติมโหระพาลงไป
ครับ
หอมหวนรันจวนใจจึงเป็นที่มาของคำว่าแกงรันจวน
อ่าลองชิมดูลองชิมดูอร่อยจริงๆครับพี่น้อย มันเป็นแกงที่ ได้กลิ่นน้ำพริกน้ำพริก พริกกะปิเนี่ยนะฮะ แล้วก็
เพราะเราใช้น้ำพริกกะปิแทนพริกแกง
แล้วก็ ฉ่ำนะหวานกลมกล่อมเลยนะฮะออก เหมือนน้ำพริกนะฮะ จริงๆแล้วเป็นเมนูตำน้ำพริกละลายในแกง
ถูกต้องครับถูกต้องครับถูกต้อง
นะ คือน้ำพริก น้ำพริกกะปิเนี่ยนะฮะเนื้อตำละลายลงใน ลงในหม้อซุปนะครับก็กลายเป็นแกงรันจวนนะฮะ อร่อยมาก ครับหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ
โอเค เดี๋ยวผมเติม
เชฟเปิดร้านมาเป็นวันที่สองแล้ว
ครับ
ผลตอบรับเป็นไงบ้างครับ
ก็ถืออยู่ในเกณฑ์ดีครับผมอยู่ในเกณฑ์ที่ที่ดีมากเลยครับ
ครับ
คือไม่ได้สูงจนมากไปแต่ก็ไม่ได้น้อยคือพอดีกับกำลังคนงานของเรา
ครับ
คือไปไปคิดว่าดีครับระดับนี้
ครับ แล้วเปิด ตอนไหนถึงตอนไหนครับ
หกโมงเช้าถึงประมาณสิบเอ็ดโมงครับ
ครับ
เพราะว่าจะเน้นคืออาหารมื้อเช้าเป็นหลักครับ
อืมอืม
อาจจะมี เลยนิดนึงถึงเที่ยงก็อาจจะมีลักษณะนั้นครับผม
ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาครับผม
ครับ สรุปแล้วว่า
ขอให้ให้มาถึงบ้านถึงร้านได้กินแน่นอนครับ
ครับ ได้กินแน่นอน สรุปแล้วว่าร้านนี้เนี่ย เอ่อเป็นการรังสรรค์เมนูอาหารที่แปลก
ครับผม
ไม่เหมือนใคร
ครับไม่เหมือนใคร
นะฮะ
แล้วเราก็รังสรรค์ในบรรยากาศแบบอบอุ่นแบบเหมือนมาอยู่บ้านตัวเองครับผม
ครับอืมอืมสุดยอดอืมครับ โอเค ปกติเมนูเราทำวันละกี่เมนูครับ
ประมาณคือที่ขายอยู่ทุกวันนี้ประมาณสิบถึงสิบสองเมนูแต่เมนูนี้เราจะสลับสับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆนะครับ
ครับผม
แต่ที่จะมีแน่นอนอยู่ทุกวันเลยก็คือ
ก็คือ
ตัวนี้ครับอ่าโลบะ
โลบะ
นะครับหรือว่าไก่ห่อฟองเต้าหู้แล้วก็จะเป็นเต้าหู้ทอด
ครับ ครับผม
นะครับเต้าหู้ยัดไส้แล้วก็แกงเนื้อจะมีประจำครับผม
แกงเนื้อมีทุกวันนะฮะเพราะฉะนั้นไม่ผิดหวังแล้วก็ส่วนแกงแพะ
อ่า นี่แน่นอนครับมีทุกวันครับอ่า
แน่นอนโอ้โห
ครับที่เหลือ
เหมือนร้านข้าวแกงใต้จะต้องมีขนมจีนกับแกงส้มนะแต่อันนี้จะมี
ครับ ครับผม ครับผม
ประจำก็คือแกง
เนื้อใบขมิ้น
ครับแล้วก็แกงแพะ
กับแกงแพะครับผม
ส่วนนั้นจวนจะมีทุกวันไหมครับ
รันจวนนี้สลับกันไปกับซุปอย่างอื่นอาจจะมีอาจจะมีวันหลังอาจจะมีซุปหางวัวหรือว่าซุป ซุปขาหมูแต่ทำในแบบสไตล์ของหางวัว
โอเค
อ่าครับ
สุดยอดเลย
ครับผม
อืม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  ครับก็ ก็ ฝากร้านนี้ไว้ด้วยนะครับชื่อร้านเล่นพอเท่านะเรินพ่อเฒ่าซึ่ง ต่อไปที่นี่จะกลายเป็นตำนานอาหารร้านดังในอำเภอสะเดา อย่างต่อเนื่องครับ ครับขอบคุณเชฟครับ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 ผมครับ
ครับผม ขอบคุณครับผมยินดีครับผมขอบคุณมากครับฝากด้วยนะคร
คัรับ
บ